สวัสดีครับผมนัทจาก channel นายกันพลา วันนี้เราจะมารีวิวกันดั้มตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ ซึ่งกันดั้มตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือตัวนี้เลยอึ๊บเห็นกล่องไหมเอ่ย ก็จะเป็น GUNDAM FIX FIGURATION ของ PSYCHO GUNDAM นั่นเองสำหรับ GUNDAM FIX FIGURATION ก็เป็นงาน Metal Composite ประเภทหนึ่งของทาง bandai บางคนอาจจะเรียกว่าเป็น GFF ก็ได้สำหรับ PSYCHO GUNDAM เนี่ยเป็นหุ่นที่ปรากฏตัวอยู่ในภาคของ Mobile Suit Zeta Gundam สำหรับนักบินก็คือจะเป็นมูราซาเมะโฟเป็นสาวสวยน่ารักแต่ขับกันดั้มตัวใหญ่ตัวนี้ โดยเอกลักษณ์ PSYCHO GUNDAM ก็คือเป็นขนาดขนาดที่ว่ามันเป็นขนาดใหญ่ขนาดไหน ลองจินตนาการภาพว่ามีหุ่นตัวหนึ่งที่มีความสูง สี่สิบ เมตร ซึ่งจะเป็นขนาดคูณสองของกันดั้มปกติ ถ้าเราเอากันดั้มสองตัวมาวางต่อกันถึงจะได้เป็นความสูง PSYCHO GUNDAM เอกลักษณ์อันที่สองของเจ้า PSYCHO GUNDAM ก็คือเป็นได้ทั้ง mobile suit และก็เป็นได้ทั้ง mobile armor อ่ะถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออก ลองนึกถึงตัว Destroy Gundam ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยก็ได้ แต่ว่านั่นมันไม่ได้อยู่ในจักรวาล ยู ซี เพราะฉะนั้นงาน Gundam Fix Figuration ของ PSYCHO GUNDAM ตัวนี้จะเป็นยังไง มีกิมมิคอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามดูกันในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลยสองทีนี้ก็มาดูจุดขยับ part อาวุธส่วนประกอบต่างของเจ้า PSYCHO GUNDAM กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูคู่มือก่อน ซึ่งอ่ะนี่จะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง โดยขนาดของคู่มือก็จะมีขนาดที่เล็กมากกว่าคู่มือการประกอบกันพลาปกติทั่วไปอ่ะหน้าหน้าของหน้าปกของคู่มือเขาบอกอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็จะมีการบอกว่ารหัสของตัวหุ่นก็คือเป็น MRX-009 Psycho Gundam นั่นเอง แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดเบื้องต้นของตัวหุ่นไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ส่วนสูง วัสดุที่ใช้นักบินคนขับเป็นใคร แล้วก็อาวุธที่ติดมากับตัวหุ่นมีอะไรกันบ้างอ่ะแล้วก็ในตัวหน้าปกเราจะเห็นได้เลยว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปคือ PSYCHO GUNDAM เองเป็นได้ทั้ง mobile suit และเป็นได้ทั้ง mobile armor อ่ะโดยเนื้อในของตัวคู่มือหลักๆก็จะเป็นในแง่ของวิธีการแปลงร่างจาก mobile suit ไปเป็น mobile armor อ่ะคู่มือก็จะบอกวิธีการปรับขยับโยกต่างๆ เพื่อจะแปลงร่างเจ้า PSYCHO GUNDAM นั่นเอง แล้วก็จะมีการบอกวิธีการติดฐานที่เขาให้มากับตัวหุ่นไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของ mobile suit และ mobile armor ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการอธิบายบอกว่าในหนึ่งกล่องที่เขาให้มาเขาให้ชิ้นส่วนใหญ่ๆอะไรมาบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่ตัวหุ่นโล่ part มือส่วนที่เป็นฐานต่างๆ คู่มือก็จะประมาณแบบนี้อ่ะในส่วนของพวก decal ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้เพราะว่า Metal Composite หรือตัว Gundam Fix Figuration เอง พวก decal ทุกอย่างเนี่ยเขาติดไว้ให้แล้วเหมือนกับ Metal Build นั่นเองอ่ะโอเคมาดูตัวหุ่นกันบ้าง อันนี้จะเป็นหน้าตาของ PSYCHO GUNDAM ถอดออกจากกล่องมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โดยส่วนสูงอ่ะผมวัดให้ดูคร่าวๆก็แล้วกัน ส่วนสูงที่ผมวัดได้ก็ปัดให้กลมๆก็คือ สามสิบเซนติเมตรหนึ่งไม้บรรทัด ทีนี้ มาดูกันดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ สังเกตว่ารายละเอียดดีคอที่เขาติดมาให้เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะสมสวยงามนะ ไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินไป อันนี้จะเป็นด้านหน้าของตัวหุ่น อ่ะ แล้วก็ด้านหลังของตัวหุ่น เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มีใครสนใจอยากจะไปเก็บหาสะสมกันบ้างไหมสำหรับสาย ยู ซี อ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง ให้ดูคร่าวๆ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูจุดขยับอย่างแรกที่ส่วนหัวกันก่อน ส่วนหัวเองก็สามารถที่จะหมุนได้รอบแบบนี้เลย อ่ะ ผมลองหมุนให้ดู ปุ๊บ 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 ก็สามารถที่จะหมุนได้รอบอยู่ แล้วก็ส่วนที่เป็นของเขาเนี่ย เขาให้มาสองแบบ แบบแรกก็คือที่เป็นพลาสติกหล่อแข็งแบบนี้มาให้ ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนออกได้ โดยเขาอีกแบบนึงเขาให้มา ก็จะเป็นแบบเหมือนเนื้อยาง ก็จะเป็นแบบเนื้อยางแบบนี้ ก็จะมีความอ่อนยืดหยุ่นกว่า ซึ่งวิธีการเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราก็แค่ถอดปุ๊บ ตรงนี้มันออกมา ถอด อ่ะ เนี่ย มันก็จะเป็นเดือยแบบนี้ให้อยู่ แล้วก็ตรงส่วนหัวนะครับ พอเราถอดออกมาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นสลักยึด ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนไปได้เลย แต่นี่ผมขอใส่กลับเข้าไปแบบเดิมก่อน ปุ๊บ อ่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาหล่อๆแบบเดิมแล้ว หัวมันสามารถที่จะกดให้ยุบลงไปได้ แต่ว่าจะให้มันยุบไปมากกว่านี้ เดี๋ยวก็ต้องไปสาธิตกันตอนวิธีการแปลงร่าง อ่ะ โอเค ทีนี้ให้ดูส่วนของตัวหัวไหล่กันบ้าง หัวไหล่สองข้างตรงนี้ มันจะมีหัวไหล่ปกติกับหัวไหล่ด้านบนละกัน ผมขอเรียกว่าเป็นหัวไหล่ด้านบน ตรงหัวไหล่ด้านบนตรงนี้มันก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้ แล้วก็ตัวหัวไหล่เองเนี่ยมันสามารถที่จะยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลย อ่ะ ปุ๊บ part ชิ้นส่วนบางอย่าง ถ้าเราลองสังเกตตรงช่วงลำตัวตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกใสๆ ก็ทำให้มันดูแบบดูแพงดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น โอเค อันถัดมาให้ดูจุดขยับตรงตรงช่วงของแขนกันบ้าง อ่ะ มันสามารถที่จะหมุนได้รอบไหม อ่ะ ให้ดูก่อน ปุ๊บ อ่ะ หมุนลองดู ก็สามารถที่จะหมุนได้รอบ อ่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้ ก็สามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ช่วงของต้นแขนสามารถที่จะหมุนได้รอบเลย อ่ะ ก็หมุนให้ดูแบบนี้ ช่วงการงอตรงช่วงข้อศอกนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะงอได้แค่เหมือนเป็นรูปตัว L shape แบบนี้แค่นั้น อ่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นของมือ มือเนี่ยเขาจะให้มาสองแบบ แบบแรกคือจะเป็นมือที่เหมือนขยับได้ห้านิ้วแบบนี้ กับมือแบบที่สองเป็นแบบไหน มือแบบที่สองก็จะเป็นแบบมือตากำหมัด ขยับอะไรไม่ได้ อ่ะ อันนี้ผมติดไว้อย่างละข้าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ขยับได้จากห้านิ้ว แบบนี้ แต่ว่ามือมันจะไม่สามารถแบบหักได้ทุกข้อของนิ้วขนาดนั้น ตรงข้อมือเนี่ยมันก็สามารถที่จะกดขึ้นกดลงแบบนี้ได้ แล้วตรงหัวเนี่ยมันเป็นแค่หัวเสียบไปเฉย เพราะนั้นตัวมือเองถ้าเราลองขยับดู อ่ะ ผมลองขยับมือข้างขวาให้ดู มือข้างขวาเนี่ยตัวแกนมันเป็นแบบนั้น เราก็สามารถที่จะหมุนมือได้รอบแบบนี้เลย แล้ววิธีการจะถอดหรือใส่เราก็แค่ดึงเข้าแล้วก็ดึงออกแบบนั้น ทีนี้ดูในส่วนของลำตัวกันบ้าง ลำตัวหลักๆ ถ้าพอเราเป็นอยู่ในรูปแบบของตัว Mobile Suit เองนะครับ มันไม่สามารถที่จะเปิดดูห้องนักบินคนขับได้ เพราะจริงๆแล้วตรง ส่วนเนี้ยมันก็จะเป็น part อาวุธด้วยเหมือนกัน แต่ว่าส่วนเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดได้ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เห็นอะไรอยู่ดี อ่ะโอเค ประมาณแบบนี้ นี่คือช่วงของลำตัว แล้วก็การจะบิดหมุนซ้ายหมุนขวาเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันไม่สามารถที่จะบิดได้ อ่ะ สำหรับเจ้าตัว Psycho Gundam จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ไม่ได้ ทีนี้ส่วนของเอวเป็นยังไงบ้าง เอวเนี่ยฝากระโปรงด้านหน้าสามารถที่จะเปิดได้ขยับได้เล็กน้อย ส่วนใหญ่มันจะติดในเรื่องของดีไซน์ของตัวหุ่น เพราะว่ามันเป็นได้ทั้ง mobile suit แล้วมันเป็นได้ทั้ง mobile armor ก็เลยมี ข้อจำกัดบางอย่างละกันในตัวของดีไซน์ของมันเอง แล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านข้างเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะนะครับ จริงๆก็เหมือนหล่อมาติดเนี่ยขยับขึ้นขยับลงแค่นี้ได้เฉยๆ ด้านหลังของตัวฝากระโปรงก็ไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้ ถูกหล่อยึดมาแบบนี้ ตัวด้านหลังของช่วงลำตัวเนี่ยมันก็จะมีตัว booster ติดไว้ให้อยู่สองอันก็ขยับได้ปุ๊บปุ๊บแบบนี้เลย โอเค อันถัดมาจะเป็นส่วนของตัวช่วงขากันบ้าง ช่วงขาเนี่ยอย่างแรกการที่จะให้ขายกเตะขึ้นไปนะครับ จะให้ขายกเตะขึ้นมา มันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าตัวฝากระโปรงตรงช่วงเอวนะครับ มันไม่สามารถที่จะเปิดได้เต็มที่ แต่ตัวต้นขาก็ยังสามารถที่จะหมุน ได้ประมาณแบบนี้อยู่ แต่ว่าก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ประมาณ สี่สิบห้า องศา เพราะว่าด้วยตัวขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วมันก็จะติดกับตัวช่วงจะเรียกว่าไงเดียใต้ไข่แล้วกัน <laughs> ใต้เอวแล้วกันอะใต้ไข่ดูลามกไปนิดนึง ใต้เอวเนี่ยมันก็คือจะติดอยู่นะครับ มันก็เลยบิดได้แค่นี้เท่านั้น อันถัดมามาดูส่วนที่เป็นของช่วงขากันบ้าง ขาเนี่ย มันสามารถที่จะงอได้ขนาดไหน อ่ะผมงออันนี้เก็บให้ดูก่อน งอได้ขนาดไหน ปุ๊บ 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 อ่ะ ก็จะยกขึ้นมาได้แค่นี้ จากขาปกติ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะได้อยู่แค่นี้แหละ เพราะว่ามันก็ติดในส่วนของดีไซน์ที่เป็นของตัวต้นขา นะครับ ที่ในส่วนของตัวเท้ากันบ้าง เท้าจะลองบิดซ้าย บิดขวาก็บิดได้ จะให้กด ลงล่างได้แบบนี้ ยกขึ้นมาก็ได้ประมาณนี้ ส่วนที่เป็นของข้อเท้าก็ขยับได้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดขยับทั้งหมดของตัว Psycho Gundam แล้ว โอเค ทีนี้มาดู part อาวุธกันบ้างดีกว่า part อาวุธอย่างแรกก็จะมีตัว small beam cannon ติดไว้อยู่ที่ส่วนหัวให้ สอง กระบอก อันถัดมาที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็น Mega Particle Cannon สาม กระบอกที่ติดไว้อยู่ช่วงของลำตัวทั้งหมด ก็จะเป็น beam ที่ยิงกระจัดกระจายได้ อันสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ เพื่อนๆจะเห็นมืออยู่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปบอกว่ามือเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนิ้วที่สามารถที่จะขยับได้ทุกนิ้วขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วตัวมือเนี่ยมันก็เป็นอาวุธเหมือนกัน มันก็จะเป็น beam cannon ห้า กระบอก พอเราเห็นตัว part อาวุธที่เป็นแบบติดกับมือแล้วเป็น beam cannon ห้า กระบอก หลายๆคนก็คงจะนึกถึงชีออง หรือนีโอชีออง หรืออย่างโรเซนซูรูที่ผมรีวิวไปด้วยก็ได้ จะเป็นแบบเนี่ยมี beam ที่ติดอยู่กับตัวมือ แต่เนี้ยมันเป็นนิ้วทั้ง ห้า นิ้วเลย เพราะนั้นมีมือสองข้างก็คือจะมี beam cannon ทั้งหมด สิบ กระบอก ทีนี้มาดูที่ตัวโล่กันบ้าง โล่ของ Psycho Gundam จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ซึ่ง สอง ส่วนนี้สามารถที่จะมาประกอบติดรวมกันได้ อ่ะ ทีนี้ก่อนจะไปประกอบให้ดู ให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นโล่ส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวโล่ แล้วก็ด้านหลังของตัวโล่ ซึ่งตัวด้านในของโล่จะมีชิ้นส่วนด้านในที่สามารถที่จะยกเปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ อ่ะ ผมยกให้ดูอย่างนี้ ก็ยกเปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ ซึ่งด้านนี้มันก็จะมีลวดลายที่เป็น decal ติดไว้อีกส่วนหนึ่งเพิ่ม ซึ่งส่วนนี้ก็ต้องแสดงออกมาตอนเวลาที่เราเปลี่ยนรูปร่างของเจ้า Psycho Gundam จาก mobile suit เป็น Mobile Armor นั่นเอง อ่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นด้านล่าง ทีนี้ให้ดูชิ้นด้านบนกันบ้าง อ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของโล่ในส่วนที่เป็นของชิ้นด้านบน แล้วก็ด้านหลังก็สามารถที่จะถอดปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลวดลายของตัว ผมจะเรียกว่าไงดีว่ามันเป็นปีกแล้วกัน อ่ะ แต่มันก็สามารถที่จะเก็บอยู่ในโล่ในส่วนนี้ได้ แล้วก็โล่ไม่ว่าจะเป็นชิ้นบนหรือชิ้นล่าง มันจะมีสลักแบบนี้ทิ้งไว้ให้อยู่ ใช้ในการที่จะยึดโล่ทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันเป็นโล่ยักษ์อันเดียว ซึ่งวิธีการติดก็คือเป็นแบบนี้ เราก็จะเอาสลักบนกับสลักล่างคนละด้าน แล้วก็เสียบไว้ด้วยกัน ปุ๊บ มันก็ได้ยินเสียงดังก๊อกแบบนี้ แล้วก็ลองสังเกตดีๆว่าตรงส่วนนี้มันเอาไว้ให้เสียบชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เอาไว้ยึดชิ้นบนกับชิ้นล่าง เพื่อให้มันไม่ดูแบบงอนแงนงอนแงนแบบนี้นะครับ เหมือนเป็นปากหาได้ ซึ่งตัว part ชิ้นส่วนที่ว่าก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่ะ มันก็จะเป็น part ยึดไว้ให้ อ่ะ สังเกตเนี่ยตรงสลักนะครับ มันจะมีสลักยึดแบบนี้ทั้งด้านบนและด้านล่าง ก็ลองสังเกตดีๆ อ่ะ ส่วนตัวปลายด้านนี้ ปลายด้านนี้เอาไว้ติดโล่ของช่วงแขนของเจ้า Psycho Gundam อ่ะ ทีนี้เรามาลองติดกัน มันติดออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้พอเราอยากจะเสียบเข้าไปกับเจ้าตัว Psycho Gundam อ่ะ ตรงหลังแขนมันจะมีรูไว้ให้อยู่ อ่ะเป็นรูแบบนี้ เราก็แค่เสียบมันเข้าไปในรู ปุ๊บ พอเราเสียบเสร็จปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เพราะนั้นหุ่นยักษ์ก็ต้องมีโล่ยักษ์ด้วยเหมือนกัน ทีนี้มาดูที่ตัวฐานกันบ้าง ตัวฐานเองมีการสกรีนบอกว่าอ่าก็เป็นกันดั้ม Fix Figuration แล้วก็บอกว่าเป็น Metal Composite แล้วก็สกรีนรหัสของตัวหุ่น ชื่อหุ่น แล้วก็ปีหุ่นตัวนี้ที่ปรากฏออกมา อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันอยู่ในภาคของ ZETA GUNDAM ก็จะเป็นปี ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด นั่นเอง โดยสังเกตที่ตัวฐานดีๆ ฐานเนี่ยเขาจะมีเดือยยื่นขึ้นมาแบบนี้ ตัวเดือยที่ยื่นขึ้นมา มันก็จะเกิดจากการเอา part ชิ้นส่วนหน้าตาแบบนี้ เสียบเข้าไปที่ตัวด้านหลังของตัวฐาน ตัวด้านหลังของตัวฐานเนี่ย มันก็จะมีรู เราก็แค่เสียบมันเข้าไปเหมือนกับเลโก้ ปุ๊บ ดันเข้าไป ได้ยินเสียงดังก๊อกแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการติดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาติด Psycho Gundam ที่อยู่ในรูปแบบของตัว เอ็ม เอส Mode หรือ Mobile Suit Mode อ่ะ ติดเข้ากับตัวฐาน วิธีการติดคือใต้ฝ่าเท้าเนี่ย มันจะเป็นรู ซึ่งรูที่ว่าเป็นทั้งไอพ่นด้วย แล้วก็มีรูยึดเข้ากับที่ฐาน อ่ะ เพราะนั้นท่าที่มันจะดูแบบยืนเท่ๆมันก็คือตำแหน่งที่เท้าสองข้างยึดติดเข้ากับฐานนั่นเอง อ่ะ เราก็จะมาลองเสียบกัน ปุ๊บ อ่ะ โอเค ถ้าเราติดทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่นเองติดเข้ากับตัวฐาน เพราะนั้นเนี่ยถ้าดูจากช่วงขาเวลาถ้าเรายึดติดกับฐานเนี่ยมันจะเป็นช่วงขาที่แบบโพสท่าแล้วดูแล้วยืนแล้วแบบสง่างาม เดี๋ยวผมจะลองจัดให้เป็นแบบ Mobile Armor Mode ดูละกันว่าจะออกเป็นหน้าตาแบบไหน โอเค อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Psycho Gundam ที่ถูกแปลงร่างให้อยู่ในโหมดที่เป็น เอ็ม เอ Mode หรือ Mobile Armor Mode แล้ว ซึ่งตัวหน้าตาของ Psycho Gundam ที่แปลงร่างออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน อ่ะ ซูมดูใกล้ๆหน่อย อ่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนหัวเดิม แล้วก็ส่วนช่วงของลำตัว ช่วงแขน ช่วงเอว แล้วก็ส่วนที่เป็นของช่วงขา แล้วก็ด้านล่าง อ่ะ ให้ดูด้านล่างนิดนึง ด้านล่างก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นส่วนของช่วงเท้าทั้งสองข้างที่เป็น booster ที่ติดไว้ช่วงเท้า แล้วก็ด้านข้าง ให้ดูด้านข้างใกล้ๆ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นการลดรูปช่วงแขนกับช่วงขาออกมา อ่ะ ให้ดูอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกัน ก็จะคล้ายๆกัน ปุ๊บ อ่ะ ประมาณแบบนี้ แล้วก็หลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ขาก็จะมีการถูกลดขนาดลง โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะแปลงร่างเป็นเจ้าตัว เอ็ม เอ Mode แบบนี้ เรามีการวัดส่วนสูงนะมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ถ้าพอเปลี่ยนเป็น เอ็ม เอ Mode ล่ะ เอ็ม เอ Mode ก็จะเหลือความสูงที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร อ่ะ ทีนี้ ให้ดูรายละเอียดนิดนึง ตรงส่วนแรก ส่วนที่เป็นส่วนหัวด้านบน ตรงเนี้ยมันก็คือเกิดจากการเอาชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านหลังกับด้านข้างที่เป็นช่วงหัวไหล่สองข้างเนี่ยปิดประกบเข้ามา แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยปิดเข้ามาปิดข้างหน้าประมาณแบบนี้ แต่นี้เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู อ่ะ อย่างตะกี้ตะกี้เปิดไปแล้ว ปุ๊บ อ่ะ เปิดออกมา แล้วเราก็จะเปิดด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็เปิดส่วนหัวออกมา ปุ๊บ สังเกตนะครับว่าส่วนหัวเนี่ยมันจะมีความมุดหายลงไป ไม่ได้เป็นยืดออกมาตามเหมือนเป็นคอของตัวกันดั้มปกติ อ่า ซึ่งตัวเข่าจะต้องเลือกใช้เข่าที่เป็นแบบยางนะครับ เพราะว่าเข่าที่เป็นแบบยางเนี่ยมันสามารถที่จะพับหุบมาแบบนี้ได้ แล้วก็เวลาที่จะให้มันกลับไปอยู่แบบเดิมแบบตะกี้ วิธีการคือตรง part ด้านหลังตรงนี้เราก็แค่ยกมันขึ้นมา ปุ๊บ ยกขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ให้ดูจากด้านนี้ พอยกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะครอบแล้ว เราก็แค่ประกบเอาหัวไหล่ซ้ายกับขวาประกบเข้าหากัน แล้วก็ยกส่วนที่เป็นคล้ายๆกับท่อนบนของตรงห้องนักบินเนี่ย ปิดขึ้นมา อ่ะ มันก็จะปิดขึ้นมาแบบนี้แหละ มองไม่เห็นหน้าของ PSYCHO GUNDAM จริงๆแล้ว ช่วงลำตัวมีการเปิดอกแล้วก็ลดลูกให้มันอยู่เหมือนลักษณะมันไม่ได้ยืนตัวตรงและจะมีช่องว่างเกิดขึ้นตรงช่วงลำตัวในส่วนนี้ ส่วนโล่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโล่จะถูกดัดแปลงติด ที่ด้านข้างของตัว Mobile Armor แทน เพราะนั้นโล่สองชิ้นก็ถูกแปลงเหมือนเป็นปีกด้านข้างแบบนี้ ทีนี้มาพูดถึงตอนที่ผมแปลงร่างจาก Mobile Suit มาเป็น เอ็ม เอ Mode หรือ Mobile Armor Mode อ่ะ ก่อนแปลงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการแปลงเนี่ยมันก็มีความยากในระดับหนึ่ง คู่มือไม่ได้บอกได้รายละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าพอแปลงออกมาแล้วเนี่ย ก่อนแปลงผมคิดว่า PSYCHO GUNDAM ก็ดูเท่แล้วนะ แต่พอแปลงมาเป็น เอ็ม เอ Mode ผมว่าอันนี้มันดูแบบเท่กว่า เพราะว่ามันดูเห็นรายละเอียดมากกว่า ดูมีความแปลกตาดีสวยแปลกๆ โอเค ทีนี้มาพูดถึงตัวฐานกันบ้าง ฐานที่เขาให้มาเขาก็ออกแบบมาให้รองรับ เอ็ม เอ Mode ด้วยเหมือนกัน เวลาที่เราจะเอาตัวฐานติดเข้ากับตัว เอ็ม เอ Mode ทำยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยที่เราต้องทำคือ เราก็ต้องถอด part ชิ้นนี้ออกมาก่อน ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมแล้ว อันที่สองเลยก็คือว่าเขาจะให้ฐานแบบนี้มาให้ ก็แค่เอาล็อกอันนี้เสียบเข้าไป ที่ฐานตามปกติ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะได้ออกมาเหมือนเป็นฐานตั้ง ทีนี้ลองสังเกตตรงนี้ อ่า มันจะมีร่องอีกอันนึง ก็ ต้องใช้ part ชิ้นนี้เสียบเข้าไป อ่ะ เราก็จะเสียบมันเข้าไป ปุ๊บ อ่ะ มันก็ได้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว ทีนี้ ตรงชิ้นส่วนตรงนี้ที่เป็นเดือยเราก็เอาไว้ยึดกับช่วงเท้าของเดิม พอมันถูกลดรูปเนาะเท้ามันก็ถูกขยับวงกว้างจากตำแหน่งกว้างประมาณนี้ เหลือจะแคบอยู่แค่นี้ ส่วนตรงนี้เอาไว้เสียบตรงตูดอ่ะตรงตูดของไซโคกันดั้มเวลาที่แปลงเป็น เอ็ม เอ โหมดแล้ว มันก็จะมีรูตรงนี้ไว้ให้อยู่ เราแค่เสียบทุกอย่างเข้าไปให้อยู่ในรู ซึ่งถ้าเราติดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะลอยๆแบบนี้เลยเนี่ย ผมเอามือสอดเข้าไปด้านใต้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปดู Action Pose ละกัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เป็น เอ็ม เอส Mode และก็เป็นแบบ เอ็ม เอ Mode รายละเอียดซูมใกล้ๆแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนบ้าง ไปดูกันเลย สองทีนี้ก็มาให้คะแนน Psycho Gundam งาน Gundam Fix Figuration ตัวนี้กันดีกว่าว่าผมจะให้มันกี่คะแนนจาก ห้า คะแนนเต็มสำหรับคะแนนก็ขอให้มันละกัน ห้า คะแนนอ่าจริงๆไม่ได้มีกันพลาที่ผมให้คะแนน ห้า คะแนนเต็มแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ ถามว่ามันมีข้อเสียไหมจริงๆมันก็มีแหละ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นก่อนจะพูดข้อเสียพูดข้อดีก่อน ข้อดีอย่างแรกเลย แม้ว่ามันจะเป็นกันพลาที่มีขนาดใหญ่ แต่ว่า detail ไม่ว่าจะเป็น decal ที่เขาติดมาให้ ลวดลายที่เขาเดิน การแยกสีผมถือว่าลงตัวสวยแค่จับหุ่นตัวนี้ยืนเท่ๆ ผมมองว่าเฮ้ยมันก็สวยแล้วอะมองเข้าไปก็คือแบบมันมี detail ชัดเจนเลยนะครับ แม้ว่ามันจะตัวใหญ่ อันที่สองเลยก็คือว่ามันเป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่มาก ถ้าใครชอบหุ่นที่มีขนาดใหญ่ อยากจะหาหุ่นสักตัวไปตั้งเป็นพระประธานไว้ในตู้ ผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยหุ่นตัวเนี้ยมันเหมาะสมจริงๆ เพราะว่าขนาดตอนที่มันแปลงร่างเป็น mobile suit เองเนี่ย ตีว่าหนึ่งไม้บรรทัดก็คือ สามสิบ เซน พอแปลงเป็น Mobile Armor ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนก็ถือว่ามีขนาดใหญ่อยู่ดี อันที่สามเลยก็คือว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นไซโคกันดั้มเนาะ มันเป็นได้ทั้ง mobile suit และก็เป็นได้ทั้ง Mobile Armor หน้าตาแบบนี้ มันก็เลยทำให้หุ่นเนี่ยมีลูกเล่น เพราะฉะนั้นใครที่ชอบหุ่นแบบขบวนการห้าสีชอบจับหุ่นตัวเองออกมาแปลงร่างได้ อันเนี้ยคงน่าจะตอบโจทย์อยู่ แล้วก็ หน้าตาของตัว Mobile Armor เนี่ยจริงๆถามว่าตอนที่มันเป็น Mobile Suit ผมก็มองว่ามันก็เท่แล้วนะ แต่พอแบบแปลงเป็น Mobile Armor ผมมองรู้สึกว่าเฮ้ยชิ้นส่วนบางอย่างที่เขาให้มาพอมันประกบติดปุ๊บหน้าตาเป็น Mobile Armor ผมก็ถือว่าเฮ้ยมันก็ดูมีความสวยแปลกตาดูแบบน่าสนใจดีอ่ะโอเคอันนี้คือข้อดีทั้งหมดละกัน ข้อเสียมีอะไรกันบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกันพลาที่สามารถแปลงร่างได้เป็นทั้ง Mobile Suit ก็ได้ เป็นทั้ง Mobile Armor ก็ได้ แม้ว่าจุดขยับโดยทั่วไปมันก็เหมือนกันพลาปกติ แต่ว่าช่วงลำตัวด้วยความที่ว่าแกนกลางข้างในเนี่ยมันเป็นโครงเหล็ก แล้วก็มีตัวยึดที่ต้องเป็นคานรับเวลาที่ต้องแปลงร่างเนี่ย มันทำให้ตรงช่วงลำตัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบบิดซ้าย บิดขวาหรือจัด action pose ได้ แต่อย่างที่ผมบอกมันเป็นกันพลาที่เหมาะสำหรับแบบยืนที่เท่สวยๆ เพราะนั้นก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่แบบดูซีเรียสขนาดนั้น อันที่สองเลยก็คือว่าด้วยความตะกี้ที่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะแปลงร่างได้ และตรงข้างในมันเป็นแกนกลาง ไอ้แกนกลางที่ว่ามันทำหน้าที่คือค้ำระหว่างตัวด้านหลังกับตัวเกาะด้านหน้า ไอ้ตัวคานตัวนี้มันเป็นตัวยึดเพื่อไม่ให้ตรงเนี้ยชิ้นส่วนตรงเนี้ยมันแบบขยับขยับแบบนี้ได้ แต่เนี่ยที่ผมบอกว่ามันขยับขยับแบบนี้ได้ เพราะว่าไอ้แกนกลางที่ว่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสอดเข้าไปในรูตรงส่วนที่เป็นเกาะด้านหน้า เพื่อจะยึดได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าพอเราจับมันแปลงร่างออกมาในรูปแบบของ Mobile Armor แบบนี้แล้ว แกนกลางที่ว่าไม่ได้ติดกันสนิทถามว่าเป็นอะไรไหม มันก็ไม่ได้เป็นอะไร มันก็อยู่ในรูปลักษณ์ของ Mobile Armor ได้อยู่ดี ทีนี้มาพูดถึงตัวราคากันบ้าง ราคาเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็น Gundam Fix Figuration ราคามันก็อยู่คาบเกี่ยวกันระหว่าง Metal Build กับ Master Grade ปกติทั่วไป แต่ว่ามันก็คงมีราคาสูงกว่า Master Grade ปกติอยู่แล้ว เพราะว่า Material บางอย่างหรือวัสดุบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นโลหะ แต่ว่ามันก็คือไม่ได้แบบเป็นโลหะเยอะเท่ากับ Metal Build นั่นเอง ทีนี้ราคาเนี่ยถ้ามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าสมมติบอกว่าเฮ้ย ใครเจอราคาที่เป็นแบบมือสองอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน และอยู่ในสภาพสวยเหมือนมือหนึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณเจอราคานั้นนะสภาพดีคว้ามาเลยผมมองว่าคุ้มแน่นอนแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยฉันก็อยากได้ Psycho Gundam เหมือนกันนะแต่ไม่ได้อยากได้ที่เป็นแบบ Metal Composite หรือเป็น Gundam Fix Figuration เพื่อนๆก็สามารถที่จะหา High Grade Psycho Gundam มาเก็บสะสมก็ได้ซึ่งราคามันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็เป็นราคาที่แบบจับต้องง่ายมากกว่าซึ่งขนาดของ High Grade ที่ว่าก็เป็น High Grade ที่ใหญ่กว่า High Grade ปกติและเป็น High Grade ที่ใหญ่มากกว่า Master Grade ปกติบางตัวด้วยซ้ำไปอ่ะเพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นแต่ว่าสาย ยู ซี ผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยไม่ควรพลาดก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยละกันครับว่ามีหุ่นตัวไหนที่อยู่ในภาคของ ZETA Gundam ไม่ว่าจะเป็นอย่างชิกิเองเซต้าเองดีโอเองหรืออย่าง PSYCHO GUNDAM ตัวนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างสุดท้ายนี้ก็ฝากกด ไลค์กด See First Facebook Fanpage นายกันพาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันตลอด ก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อๆไปที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ